สวัสดีครับก็เราอยู่ในช่วง ปลั๊กอิน Minecraft นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว Plugin HellsEdit นะครับ ก็ปลั๊กอินป้ายพิมพ์ไทยนะครับ Google นะเข้า Google เลยนะครับ เขียนว่า Plugin HellsEdit นะครับ นี่ อยู่นี่ ข้อดีของปลั๊กอินนี้นะครับทำให้ป้ายในไมป้ายนะ มันสามารถพิมพ์ไทยได้นะครับ ถ้าเราไม่ลงเจ้าปลั๊กอินนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ป้ายมันจะ พิมพ์ไทยไม่ได้นะ พิมพ์ได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ เราโหลดมาแล้วนะครับ โหลด เดี๋ยวหนึ่งให้ท่านเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยว กินลบไฟล์ปลั๊กอินไป ไปที่ท่านเซฟไว้เมื่อกี้นะผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลด ให้มาซิ่งอะไรแถวนี้ นะครับนี่ HellsEdit ลิ้นพัน เขาจะแถมตัว นี้มาด้วย คือป้ายสีนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ คือเราสามารถทำให้ป้ายนี้เป็นสีได้นะครับรันเซิร์ฟเวอร์ไป เข้าเซิร์ฟไป โอ้ยมืด แหลกกระตุกอ๋อ สั้นเลย ก็นี่นะ เดี๋ยวป้ายอยู่นี่ ให้เราวางป้ายนะครับ เหรอ นี่นะครับ ถ้าลง plugin นี้พิมพ์ไทยในป้ายมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะ พอลง plugin นี้ก็ให้เราเว้นป้ายไว้เฉยๆนะ ไม่ต้องเขียนอะไร ก็ทับ SEDIT EDIT นับ แล้วเว้นด้วยตามด้วยบรรทัดนะบรรทัดที่1นะ2 3 4บรรทัดที่1ไงอ้าว S E D I T E D I T ทับ P ทับ P L เฮ้ย เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยไม่ใช่ได้ยินไม่ขึ้นเหรอ เอ้า เมื่อกี้สงสัยสับสน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้ยลากเข้ามาใส่นะครับเมื่อกี้สงสัยไม่ได้ลากถ้าเราอยู่ในเซิร์ฟก็ทับทับเอ้ยทับอะทับ reload นะครับ reload สำเร็จ plugin ก็จะได้แล้วนะครับซิงโค้ดโคเฮลโคกับ HellsEdit นะครับใช่ป่ะไม่รู้อ่านไม่ถูกครับก็พิมพ์อย่างเมื่อกี้ไปนะครับทับ SEDIT EDIT บรรทัดที่1ไงเย่เราสามารถเพิ่มสีให้มันได้นะครับก็โค้ดสีเดี๋ยวก็ใส่ไว้ทางด้านล่างแล้วกันครับไงอ้าวไม่มีเว้ยต้องลง plugin sign colors นะครับส่วนไอ้เจ้า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะไอ้เฮลโค้ดโค้ดอะไรเนี่ย ถ้าอยากให้ป้ายมีสีก็ลง plugin sign colors นะครับไงไงไงเฮ้ what the พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้นะไงเอาไปไหนเอาโอเค ก็หมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ บาย